ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ หรือศูนย์เอราวัณ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รับแจ้ง ประสานงาน จ่ายงาน และกำกับการในการช่วยปฏิบัติการระบบแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ระบบการบริการการแพทย์ฉุกเฉินในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สามารถส่งต่อผู้ป่วยได้ทันท่วงที ลดคิว ทันการ และปรับปรุงระบบสาธารณสุขอื่น ๆ ให้มีประสิทธิภาพ โดยกำหนดโครงสร้างงาน ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ ไว้ในแผนอัตรากำลังของกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยการถ่ายโอนภารกิจระบบการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ จากโรงพยาบาลนครพิงค์เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 โดยจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในศูนย์รับแจ้งเหตุและประสานการอำนวยการด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ หรือศูนย์เอราวัณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าที่ดังนี้ 1. จัดให้มีบุคลากร สถานที่ อุปกรณ์ ยานพาหนะ ระบบสื่อสารและสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน 2. จัดให้มีงบประมาณ ให้สามารถดำเนินงานหรือบริหารการจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง 3. ดำเนินการเพื่อให้ได้รับความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่น หรือมีข้อบัญญัติการดำเนินงาน และบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ 4. บูรณาการความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หรือหน่วยงานอื่น หรือองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อการดำเนินงานหรือบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นไปตามเกณฑ์และเงื่อนไข เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ และมาตรฐานในการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินที่กพช.กำหนด 5. ดำเนินงานหรือบริหารจัดการเพื่อปฏิบัติการช่วยเวชกรรม โดยจัดให้มีหน่วยปฏิบัติการประเภทช่วยเวชกรรมประกอบด้วย ยานพาหนะ ผู้ปฏิบัติการ อุปกรณ์ ระบบสื่อสารและสารสนเทศ และองค์ประกอบอื่นตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และมาตรฐานที่กพช.กำหนด 6. ดำเนินงานหรือบริหารจัดการเพื่อปฏิบัติการช่วยอำนวยการ โดยจัดให้มีหน่วยปฏิบัติการประเภทช่วยอำนวยการ โดยมีองค์ประกอบตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และมาตรฐานที่กพช.กำหนด 7. ดำเนินงานหรือบริหารจัดการเพื่ออำนวยการ โดยประสานแพทย์อำนวยการปฏิบัติการฉุกเฉินที่พร้อมอำนวยการได้ตลอดเวลา 8. จัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในศูนย์ ปฏิบัติหน้าที่รับแจ้งเหตุและสั่งการการแพทย์ฉุกเฉิน และประสานการอำนวยการด้านการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ละเวรประกอบด้วย เจ้าหน้าที่รับแจ้งการเจ็บป่วยฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่งานเวชกิจฉุกเฉิน นักเวชกิจฉุกเฉิน พนักงานวิทยุ พยาบาลวิชาชีพ ผู้บริหารการแพทย์ฉุกเฉินของหน่วยปฏิบัติการ 9. รายงานผลปฏิบัติงานประจำวัน ให้ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขทราบทุกวัน และรวบรวมผลการดำเนินงาน รายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น เดือนละ 1 ครั้ง 10. รายงานการเกิดอุบัติภัยหมู่ สาธารณภัย ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกครั้งที่ได้รับแจ้ง วิธีใช้บริการ การใช้ระบบปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน สามารถใช้บริการได้ หากมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุเท่านั้น โดยติดต่อที่หมายเลข 1669 053 121 084 053 121 031 053 121 052 053 121 082 ซึ่งจะติดต่อไปยังศูนย์รับแจ้งและสั่งการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประสานงานสั่งให้พาหนะฉุกเฉินออกปฏิบัติการ ดูแลฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุ และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาล ทั้งนี้การใช้หมายเลข 1669 ไม่ควรติดต่อเล่น เพราะอาจเป็นการรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ครับ